สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งเด้อว่านี่กล่องนี่เป็นหยังค่ะเพิ่นไปรับมาสดสดฮ้อนฮ้อนๆค่ะ เบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันเป็นหยังน้อได้กล่องบากใหญ่ คนพนักงานจัดการแกะเด้อค่ะ ตื่นเต้นขนาดเลย มาแกะอยู่กระท่อมนะคะ มาแกะอยู่บ้านพักตากอากาศ แกะเร็วๆนะอยาซ่าหลายวิลเลียมเอ๋ย
Er det?
เอ้ยตื่นเต้นขนาดเลยบุลังลายตืดตืดตืดมันคืออีหยังมันคืออะไรทามทามทามเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
Åh.
ทามทามทามมันคืออีหยังล่ะวิลเลียม
Hæ?
Hva er det da? Hvis vet du ikke?
Nei.
Kom igjen. Wow! มาฮอดก็ยิงปุงปุงปังปังโลด ยกออกเด้อค่ะ เบิ่งอื้อมันคือ PlayStation ห้าว่าซั่นแกะออกมาเขาสิจัดการประกอบเด้อค่ะ ผู้ลางหลายก็ตื่นเต้นขนาดสิได้ไปเล่นอยู่บ่สกี สงสัยสิเล่นเกมหมดมื้อค่ะ
Får live photo. Kan jeg få esken?
Skal selge den for to hundre kroner. <laughs> Det er mange som gjør det på Finn, selger esken.
Selge X-en til to hundre.
Skal du selge den? Skal du?
Nei.
Vent, hvordan er den funker? Jeg vet. Olle, det er kontrolleren, tror jeg. Nei, det er det ikke.
ค่ะ ในที่สุดเขาก็ได้อย่างที่หวังค่ะ นั่นก็คือ PlayStation อ่า เบอร์ เบอร์ห้าค่ะ สดสดร้อนร้อนใหม่แกะกล่องมาเลยค่ะเด้อ ก็เอาสิเอามาใส่อยู่ที่กระท่อมนี่ล่ะค่ะ เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สองคนพ่อลูกสิได้ทะเลาะกันเรื่องเล่นเกมหรือบ่ค่ะ ที่แน่ๆก็คือข้อยต้องไปไสไปนั่นไปนี่คนเดียวแน่เลยข้อยว่า คนแกะกล่องโอ้ตื่นเต้นขนาดค่ะ ดีใจหลาย นั่งมาในรถยามใดสิฮอดยามใดสิฮอด เพื่อที่เพิ่นอยากแกะกล่องค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของแต่ละคน มักไผมักมัน เพชรก็มักเลาะ ส่วนลูกกับสามีก็มักเล่นเกม เราเป็นเส้นขนานกัน เพิ่นว่า คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าคลิปหน้าเพชรสิพานำเสนออิหยังค่ะ ที่แน่ๆก็คือ เขาก็สิมีความสุขเล่นเกม ตื่นเช้ามาก็เล่นนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญจ้ะ
Next. Garda rister skikkelig. Å, herregud. Nei! Kan jeg prøve?
Hallo, hallo. Hallo.